สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ ผมมาใช้เครื่องปั่น นะครับในการปั่นใบของเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับผมเตรียมใบมาแล้วนะครับ ใบถุงนี้อยู่ที่ประมาณ3 ขีดนะเพื่อนๆ ใส่ใบลงไป ใส่ใบเข้าไป ใส่ใบเข้าไปเลยครับ ใส่น้ำเข้าไป ไม่ต้องใส่เข้าไปเยอะนะครับ ปิดฝา ผมจะกดที่เบอร์1นะครับ เบอร์1จะปั่นไม่แรงนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ดูนะครับเพื่อนๆนี่คือปั่นอยู่นะ เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ พอนะครับเดี๋ยวมันจะละเอียดเกินไป นะครับ เปิดออกมาดู โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะถ้าเท่านี้นะ เพราะว่าผมไม่อยากขยี้ให้มันละเอียดเกินไปนะครับไม่อยากปั่นให้มันละเอียดเกินไปนะ เวลาเรากรองนะครับมัน คือมันจะเป็นตะกอนเยอะเพื่อนๆผมไม่ชอบตะกอนนะครับ กินก็ต้องรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ ไม่ได้สักแต่จะกินก็ไม่ได้นะครับ โอเคพอ รอบแรกผ่านไปครับ เราลงหม้อ โอเค ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะครับ เปิดไฟฉายให้ดู นี่ดูครับ มันไม่ละเอียดเกินไปนะครับ นี่ผมปั่นแบบไม่ละเอียดมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำก่อนเดี๋ยวมาให้ดูรอบสอง นี่ ทุกคนดูนี่ครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ นี่นะครับ ดูสีน้ำนะครับ ก็เหมือนกับที่เราขยี้เลยนะ นี่ทุกคน ดูที่คนนั้นใหม่ผม นี่เท่ไหม <laughs> ดูครับ โคตรยำ <laughs> หาซื้อกันได้ครับถ้าใครอยากได้นะ คนเสร็จแล้ว มา เดี๋ยวคนนาน ดูครับ มา นี่กรองไปเลย เนี่ยถ้ามาตักกรองแบบนี้ยังไงก็ไม่ละเอียดนะฮะไม่ กรองไม่ดีนะเพราะว่าเนี่ย มันติดตัวนี้ขึ้นมาแน่นะฮะเนี่ยผมมองไปผมยังเห็นเลย เศษใบ
อู้ขึ้นได้ไง
ข้อดีของหม้อกรองตัวนั้นไอถังน้ำของผมอ่ะคือมันพอดีกับ ไอ้นี่ไงมันพอดีกับกระบวยกระชอนเนี่ยนะฮะ มันก็เลย ไอเนี่ยมันเลยกรองให้ละเอียดหน่อยนิดนึงนะครับเศษใบเศษอะไรมันไม่ค่อยตกลงไปนะ ถ้ามากรองแบบนี้ยังไงก็ โอกาสที่ใบจะหลุดร่อนลงไปเนี่ยก็สูงนะครับไม่เป็นไรครับผมเหอ
ไปแรงมาก
ตัวตักใหม่ ผมเลย <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับผมเหอตัวตักใหม่ เลยเอามาตักเล่นเฉย มา และนี่ก็คือ ตัวกรองวิเศษนะครับตัวกรองแบบละเอียดสุดนะ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าผมซื้อมาจากที่ไหนนะ มาตักกรองก็ค่อยกรองไปครับกรอง นี่ครับ กรองไปเรื่อยๆนะ
แนวตัก
ดูนะฮะ น้ำที่ได้จะใสกิ๊กเลยนะครับไม่มีตะกอนนะครับถ้ามีก็จะน้อยมากนะ น้อยมากจริงๆนะครับ ตัวกรองพิเศษนะครับนี่ดึกแล้วนะประมาณ 4 ทุ่มนะผมมาต้มนะ ต้มตั้งแต่ 3 ทุ่ม ยังไม่เสร็จเลยเพื่อนๆเลย ดูตะกอนนะครับดูตะกอนที่ได้เรามาดูนะครับ ว่า เราปั่นกับเราไม่ปั่นนะตะกอนตัวไหนจะเยอะนะครับดูนี่ยังไม่หมดหม้อดูตะกอนที่ได้นะครับนี่ไงที่ผมบอกว่าถ้าปั่นนะฮะถ้าปั่นตะกอนมันจะเยอะนี่ดูครับตัวกรองละเอียดของเรากรองมา โอ้โห ถ้าขยี้ไม่เยอะขนาดนี้นะทุกคนนะว่าจะสาดทิ้งนะเมื่อกี้ลืม โอ้โหดำปิดเลยนะครับ ทิ้งไปนะครับ ควรมีน้ำนะมีน้ำใส่กระมังไว้สักกระมังนะครับ เอาไว้เวลาสะบัดทิ้งแล้วก็จุ่มนะจุ่มล้างหน่อยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตะกอนกัน เนี่ยที่น้ำมันไม่ไหลลงเนี่ยเพราะว่าตะกอนมันไปติดอยู่ข้างใต้นะครับ เป็นฟองมองไม่เห็นแล้ว โอ้โหดู เนี่ยตรงนี้นะครับดูตรงนี้ ดำปื๊ดเลยนะเพื่อนดู โอ้โห ดูผมจะเทออกให้ดูนะครับ นี่นะ ดูนะครับโอ้โห นี่คือเศษตะกอนนะครับเวลามันไปอยู่ ผมไม่แนะนำเลยนะถ้าใครจะไอ้นี่ถ้าใครจะปั่นนะ ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับ ดูโอ้โหตามขอบนะผมขยี้เนี่ยไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าผมได้อันนี้มาวันแรกนะผมขยี้เนี่ยไม่เยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้โห ถ้ากองผ้าทั่วไปอ่ะมันก็ไม่เห็นนะฮะมันก็ไม่เห็นพวกนี้นะครับ มาพอนะครับ ครั้งเดียวนะครับสำหรับการปั่น มาครับ ผสมกันเตอะ ข้อดีของไอ้นี่ของเรานะครับ ใส่ลงไปจะได้แตกกันจะได้ไม่ไปเกาะอยู่ใต้หม้อ เหมือนทำก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอเพื่อนๆ <laughs> เหมือนทำก๋วยเตี๋ยวยังไงไม่รู้ครับ มี เพื่อนๆนะฮะถามผมมานะครับว่าได้กลิ่นของยาไหมนะครับ ไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ ถ้าผสมแบบนี้เราจะได้กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมของน้ำตาลสดนะครับถ้าใครไม่ชอบน้ำตาลสดก็ไม่ต้องใส่ นะครับ ที่ ผมบอกให้ผมทำฝาแดงนะครับผมทำไม่ได้จริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับเพราะว่าผมกินฝาแดงทีไรเนี่ย ผมปวดหัวนะครับ อาจจะแพ้นะครับ หรือว่าหลายคนก็อาจจะแพ้ฝาเงินแบบผมนะครับ มันก็แล้วแต่คนเนาะมันแล้วแต่คนกินนะครับ ของพวกนี้เราห้ามกันไม่ได้นะครับ ผมเนี่ยจะกินไม่ฝาเงินก็ฝาทองเนี่ยครับสองอย่างเพราะว่าฝาทองเนี่ยรสชาติจะเหมือนฝาเงินเลยนะ หรือใคร คิดว่าไม่ใช่ อันนี้ก็ แล้วแต่ บุคคลเด้อ คนไป นี่เราจะได้น้ำขึ้นมาเกือบๆ 4 ลิตรนะครับ ที่ผมรู้ทำไมรู้ลิตรนะครับ ผมก็กะเอานะครับ เพราะว่าถึงขีดนี้มัน 5 ลิตรพอดีนะครับ ผมลองตวงดูแล้วนะเพื่อน หม้อผมเบอร์ 30 นะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แค่นี้นะครับ หม้อนี้ผมจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้เด้อ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาแก้วมาลองชิมดูก่อน ได้อยู่ โอเค เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง กูก็ผสมแบบเดิมไปชิมทำไมทุกรอบ โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการใช้เครื่องปั่นนะ ผมแนะนำนะครับ ทางที่ดีอย่าปั่นเถอะครับ เพราะว่า ก็เห็นกันอยู่นะครับ ว่าตะกอนมันเยอะกว่าเราขยี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดไปก็กราบขออภัยไปด้วยนะครับ สนับสนุนผมนะครับ โดยการดูคลิปของผมหน่อยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันได้นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้ทุกคนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ผมชื่นใจ <laughs> บ๊ายบายครับ